พี่บอยครับแนะนำหลวงเตี่ยหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ นี่ครับหลวงเตี่ยครับผมเป็นเจ้าอาวาสนะ
หลวงเตี่ยครับนมัสการครับ
สวัสดีลูกสวัสดี
ฮะนมัสการนะครับเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์
พี่บอยเคยเจอหลวงเตี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่
ครั้งหนึ่งครั้งที่สองครั้งนี้ครั้งที่สองครับหลวงเตี่ยลืมผมแล้วใครก็ไม่รู้จำไม่ได้
หลวงเตี่ยจำบอยภิษณุได้ไหม
ได้
เขาเคยมาร้องไห้อะไรให้หลวงเตี่ย
เรื่องชีวิตเรื่องชีวิต
เห็นไหม เหรอ ร้องไห้เหรอ จริงเหรอเขาเครียดเรื่องอะไรหลวงเตี่ย
จริง
ไม่ได้ร้อง
ร้องอยู่ร้องอยู่ข้างใน
ร้องอยู่ข้างในจริงไหมที่เขามาหาหลวงเตี่ยแล้วเขาบอกว่าโอ้โหหลวงเตี่ยครับชีวิตผมอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
ก็ความจริงก็อยู่ที่เขาไม่ได้ที่หลวงเตี่ย
อืม
ดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเราจะไปมองคนอื่น
ครับ
ถ้าเราว่าเราว่าดีแล้วทุกอย่างก็ดี
ครับ
ทุกอย่างอยู่ที่ใจเรา มโนบุพพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา มีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นประธานเขาสรุปว่าทุกอย่างสำเร็จแล้วด้วยใจไม่ว่าอุปสรรคต่างๆและข้อขัดข้องอะไรของเธอต่างๆเนี่ย
ครับ
อยู่ที่ใจเธอจะสู้ไม่สู้
ครับ
ถ้าเธอสู้กับทุกอย่างก็ผ่านอุปสรรคไปได้ชีวิตคนไม่ได้โดยโรยด้วยกลีบกุหลาบ
ครับ
ยังต้องมีอุปสรรค เขาจึงจะมีกราฟชีวิตไงมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงเพราะฉะนั้นเราอยู่ที่เราจะประคองตนยังไง มีก็อย่าเหลิง
ครับ
มีแล้วรู้จักเก็บหอมรอมริบอันไหนส่วนไหนที่เราจะใช้ส่วนไหนที่จะเก็บไปเข้าคลังส่วนไหนที่จะดูแลอุปถัมภ์บุพการีชนคือบิดามารดา
ครับ
แล้วจะไม่ล่มจม
เหมือนหลวงเตี่ยไม่ได้สอนผมนะ
เหมือนตอนผมอะ
ใช่ ตอนนี้หลวงเตี่ยบอกคุณอะใช้เงินให้มันระวังระวังหน่อยเป็นวัยรุ่น
ใช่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 
ก็
เขาไม่มีครอบครัวไงเขาไม่มีลูกไม่อะไรเขาก็ใช้ยับเลยหลวงเตี่ย
เนี่ย ยังไม่ถึงเวลา
ครับ
ทุกวันต่อไปมันอิ่มตัวมันก็มาคิดแต่ตอนนี้ก็เป็นสายเสียแล้ว
ครับ
ตอนนี้ต้องคิดให้ได้ก่อน
ครับ
ความคิดต้องมาก่อนปัญญาต้องมาก่อนสติต้องมาก่อน
ครับหลวงเตี่ยแล้วถ้าเกิดเราแบบว่ามีอะไรมาแบบกวนใจเราตลอดเวลาอยากให้สบายใจต้องทำไงครับ
เอาก็อยู่ที่เราไงเขาด่าเราเราก็เดินหนีไปไม่ต้องไปตบสาดน้ำให้กันนะ
อืม
ไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องไปตอบโต้
เปียกทั้งคู่ไหม เปียกทั้งคู่ไหม
ถ้าสัตว์น้ำใส่กันเปียกทั้งคู่
อ้าวอย่างทั้งคู่เขาบอกแต่เราไม่อยากเปียกเราก็เดินหนี
แต่ถ้าเราเปียกแล้วเราต้องสาดกลับนะครับหลวงเตี่ย
ไม่ได้ไม่จำเป็น
เปียกคนเดียวได้
ไม่จำเป็นต้องตัดให้ได้
หลวงเตี่ยวันนี้มาหาหลวงเตี่ยแล้วเพื่อความเป็นสิริมงคลกับพี่บอยและกับผมครับหลวงเตี่ยรดน้ำมนต์หน่อยได้ไหมครับ
สาธุ
ได้ น้ำมนต์เอาไว้ที่หลังเอาน้ำคำมาก่อน
น้ำคำนะ
ได้ทุกอย่างดีหมดไม่ต้องนะ
ฮะ
สีโลเมพุทธเทวันจะนาลาเตพมเทวตานาลากันเจวะทเวหเถจะปรเมสุราปาเทวิสนุกันเจวะสัพพกัมมาปฏิติเมอยันตุพนโตอิทะธนะศิละเนคขมะปัญญาสหวิยกติตตาติฐานาธาเมตุเปขายุทยโวขนาตะโอทานิติ พระหูชนาพระวันตุเต เอา รวยรวย รวยแค่ รวยแค่สองรวย
สาธุ
อ้าว อันนี้คือ ลูกศิษย์ก็ทำมาแต่ว่าเขาเป็นลูกหลวงเตี่ยที่โกบอยเขาศรัทธามาก
อ่ะ ครับ
ครับ สาธุครับ
มีแค่ 2 อันเท่านั้นแหละ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
เพราะไม่มีแล้ว
เมื่อกี้จังหวะปักแรกอ่ะผมเก่งคอรอเลยเอาแล้วบอยโดนแล้วบอยโดนแล้ว
โอ้ยโดนละ
บอยโดนแล้วบอยโดนแล้วครับ
อันนี้ หลวงเตี่ยจะไม่ให้ตั้งหลักชีวิต
อ๋อครับ
จะไปหยอกไก่เยอะจะไปหยอกไก่เยอะ
อุ้ย อุ้ยรู้ด้วย
อ๋อครับผมเตี่ย
ขอบคุณครับ
นิกกี้มันนิสัยมันชอบหยอกไก่
หยอกไก่อุ้ย
เอามา
หมายถึงคนไหนครับนกเตี่ยผมหรือพี่บอย
ทั้งคู่อ่ะ
ทั้งคู่ทั้งคู่
คุณนะ คุณนะ
บอกทั้งคู่
มันต้องมาด้วยกันได้